สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รึเปล่า เต้ย จรินทร์พร ลือคบ เจโต ด้านเคนหน่อย บอกรอให้น้องพูดเอง เคนหน่อยออกอาการเลิ่กลั่กทั้งคู่ หลังถูกถามถึงน้องสุดที่รัก เต้ย จรินทร์พร คบกับเจโตรึเปล่า บอกไม่รู้แต่ชมน่ารักดี ยังคงเป็นที่จับตากับความรักครั้งใหม่ของนางเอกสาวเต้ย จรินทร์พร ที่หัวใจว่างมาพักใหญ่ แต่ล่าสุดโลกของเธอกลายเป็นสีชมพูอีกครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้เต้ยได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ความรักตอนนี้มีคนคุยด้วยกำลังค่อยๆศึกษา และทำความรู้จักและยังไม่พร้อมเปิดตัว และกับทริปเที่ยวเดนมาร์กล่าสุดของเต้ยไม่ได้บินเดี่ยว แต่มีหวานใจไปด้วย จนถูกแซวถึงช่างภาพส่วนตัวที่คอยแชร์ภาพสวยๆให้ นอกจากนี้เพจดังอย่างเจ๊มอย108ก็ได้เปิดวาร์ปถึงผู้ชายว่าไม่ได้เป็นคนในวงการ แต่คนในวงการบันเทิง รู้จักกันดี ที่สำคัญเคยเป็นนักกีฬาอีกด้วย งานนี้ชาวเน็ตได้เผยชื่อของหนุ่มโปรไฟล์เลิศคนนี้ คือเจโต ปณิธิ ผู้กำกับไฟแรง ดีกรี อดีตนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ทีมชาติไทย ล่าสุดหน่อยเคนได้ให้สัมภาษณ์ในงานบวงสรวงละคร ซุปตา 2550 และในฐานะพี่ชายพี่สาวที่สนิทกับเต้ยมากๆ จึงถูกถามเคยเห็นหวานใจของน้องสาวหรือไม่ และใช่เจโตรึเปล่า ซึ่งทั้งสองคนแอบมีอาการยิ้มยิ้มเล็กๆ พร้อมกับบอกว่าให้เจ้าตัวมาบอกเองดีกว่า อย่าออกจากปากพี่ดีกว่า ถ้าเรื่องจริงก็ยินดี เขาน่ารักทั้งคู่ เห็นแล้วเราก็เซอร์ไพรส์รอให้เขาออกมาพูดเอง ยังไงก็รอฟังจากเต้ยนะจ๊ะ แต่ตอนนี้แฟนคลับเขายินดี และส่องวาร์ปเจโตกันยกใหญ่แล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก sanook.com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ